เอ่ยลำคร่ำครวญ ถ้อยคำ จะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาแก้ว เพียงแสง ด้วยเพชรสวย แวววับ จากหัวใจ เคล้าแสงตา งามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราว แสง ไฟ ส่องมา วาววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงตา ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากพลัน พิรม จำใจ คม ใจไปจากนวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากฮะ โอ้โหสังเกตได้เลยว่า ได้ครับผม ครับผมตอนนี้นะฮะ มีเหตุขัดข้องนิดหนึ่งเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะออกจาก ที่จอดรถแต่ว่าออกไม่ได้นะครับก็เลยต้องให้ผมเนี่ยนะฮะ มาวอนขอ ป้ายทะเบียนหนึ่งกชนะครับเฮ้ยไม่ใช่ใช่ป่ะ สี่แปดหกเจ็ดนี่หวยหรือว่าอะไรฮะ หนึ่งกชสี่แปดหกเจ็ดนะครับผมสจุดคจุดนะครับผมใช่ไหมฮะ สมุทรสงครามนะครับผมมารบกวนมาถอยรถด้วยนะครับผม หนึ่งกชสี่แปดหกเจ็ดนะครับตอนนี้รู้ว่าท่านฟังเพลงเพราะๆจากผมอยู่รู้ว่าเคลิ้มกับผมอยู่รู้ว่าแบบว่าแต่ว่าขอเวลาแป๊บเดียวนะไปถอยรถให้เจ้าหน้าที่ขยับออกให้ได้นิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ เอาละ เพลงที่ผ่านมาสังเกตได้เลยว่าได้รับเสียงปรบมือที่ดังมากๆนะครับรู้เลยว่าเป็นคนยุคไหนนะครับผม นะฮะวันนี้ก็เอามาเช็ดเหงื่อซะแล้ว เอาละนะครับด้านหลังยังอยู่ไหมฮะขอเสียงด้านหลังหน่อยแล้ว โอเค โอ้เปิดไฟเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย นะครับโอ้น่ารักนะเนี่ย นะครับผมสาวๆที่นี่นะครับสวัสดีด้านหลังนะครับผมด้านหลังประมาณล้านแปดนะครับผมนะฮะอายุนะครับผมอายุ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นรักนะรักนะรักนะอ่ะ ใครอยากถ่ายรูปกับผม จ้าอ่ะบอกเฉยๆถามเฉยๆไม่มีอะไรถามเฉยๆถามเฉยๆนะโอ้นี่มีชมพู่มาฝากด้วยขอบคุณมากนะครับผม เอาละแล้วก็มาถึงเพลงต่อไปนะครับเพลงนี้ อ่าเป็นเพลงที่วันนี้รู้สึกอยากจะขอ เมื่อกี้เนี่ยเห็นสังเกตว่าหลายคนชอบเพลงแนวแบบว่าลูกทุ่งมากๆชอบใช่ไหมฮะ ชอบใช่ไหม ถ้าเกิดวันหนึ่งผมออกออกออกอัลบั้มลูกทุ่งจะซื้อไหม สัญญานะ สัญญาแล้วนะนะครับผมเอาล่ะเพลงต่อไปก็เลยจะขอมอบเพลงอีกหนึ่งเพลงให้กับทุกคนนะครับวันนี้อยากจะขอ เป่าคาถานี้ให้ทุกคนที่นี่ได้หลงรักผมไม่ทั่วทุกคนเลยนะครับผม โอ้ ขอให้รักขอให้หลงขอให้รักขอให้หลงขอให้รักขอให้หลง จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปรทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนา
เป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วอย่าให้มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำชัย ถ้าพี่ปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอ้ ขอให้ทุกคนที่นี่กรี๊ดดังๆให้ผมสักหน่อย จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ขอบคุณมากครับผม นะฮะ เราพูดถึงจังหวัดสมุทรสาครนะพูดถึงท่าฉลอมนี่ที่นี่มีอะไรที่แบบว่าขึ้นชื่อบ้างครับ อาหารการกินอะไรพวกนี้อาหารทะเล นะครับมหาชัยใช่ไหมมหาชัย อะไรนะ กุ้งหอยปูปลานะครับผมสาวๆก็ขึ้นชื่อนะสาวๆก็ขึ้นชื่อนะสาวๆก็น่ารักนะนะครับผมรู้เอ่อผมคนสุพรรณนะครับหลายคนไม่รู้ผมคนสุพรรณนะครับรู้เปล่าว่าอะไรขึ้นชื่อสุพรรณ ฮะ สาลี่ไม่ใช่ Gunnapat นี่ขึ้นชื่อสุพรรณ
เราเล่นเราเล่นแล้วก็มีหลายอย่างครับสุพรรณก็ใครที่ไปเที่ยวสุพรรณก็ไปแวะซื้อสาลี่ได้นะครับแล้วก็ไปไหว้พระได้ที่สมเด็จพระนเรศวรวัดป่าเลไลนะฮะวัดไผ่ระวัวนะครับแล้วก็ สุพรรณนี่จะมีศิลปินเยอะมากๆนะครับมี พี่แดงวรเวชพี่ตูนนี่ก็คนสุพรรณพี่ตูนบริสแลมนะครับคนสุพรรณนะฮะ พี่แอ๊ดน้าแอ๊ดคาราบาวนะครับใครอีกอะ ลูกทุ่งนี่เยอะมากเลยคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมคุณพจน์เพชรสุพรรณนะฮะสายันสัญญาเสรีรุ่งสว่าง เปาวลีนี่นะครับน้องสาวผมเองนะฮะเอาละ หลายคน ที่เคยติดตามผลงานของผมไหนใครเคยดูละครที่ผมเล่นบ้าง เรื่องอะไรบัลลังก์เมฆดูบ้างบัลลังก์เมฆ โอ้ ผมเล่นเป็นใคร ปรกอ่ะสั้นๆพอนะไม่ต้องลากยาวนะ นะ ไม่เอาลากยาวนะนะครับก็ดีใจที่ติดตามแต่ว่ามีละครเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจบไปเป็นละครที่นำกลับมารีเมคใหม่ชื่อละครว่าเพื่อเธอเคยดูป่ะฮะที่ดีเจพุทธที่หน้าตาคล้ายๆผมเล่นนะครับเป็นเป็นพระเอก ทำไมต้องหัวเราะทำไมต้องแบบพูดไม่เข้าใจ คือไม่จริงหรืออะไรไม่จริง อันนี้พูดดีมากผมหล่อกว่า นะครับผม นี่ถ้าเดินคู่กันมาแล้วถ้าเกิดว่าไม่พูดอย่างนี้นะ นะครับผมจำได้นะนะก็มีละครเพื่อเธอที่ เขากลับมาทำใหม่แล้วก็มีเพลงที่ผมเอ้ยไม่ใช่มีเพลงที่ประกอบละครเอาไว้ซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากๆนะครับแล้วก็แล้วก็นักร้องที่เขาร้องไว้เนี่ย ร้องเพลงนี้เอาไว้นั่นก็คือผมนะครับที่ร้องประกอบร้องประกอบละครเรื่องนี้ถ้าเกิดเคยดูกันนะเพลงแรกคือเพลงเพื่อเธอคือคือละครเพื่อเธอเนี่ยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เคยเล่นไว้มาก่อนจำได้ไหมฮะเล่นกับใคร พี่แหม่มคัทริยานะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันนี้กลับมาเล่นใหม่เป็นเป็นดีเจพุทธแล้วก็น้องเอสเธอร์ซึ่งเพลงประกอบละครเพลงหนึ่งที่ผมร้องไว้คือเพลงคนที่ไม่คู่ควรนะครับผมลองฟังกันดูนะครับ เพลงนี้ปรบมือดังหน่อยนะเพลงของผมเองนะครับผมอ่า
ขอบคุณวันเวลา ที่มีเธอเข้ามาให้รู้ว่าฉันโชคดี เท่าไหร่ แต่เธอคือดาวบนฟ้า กับคนอย่างฉันจะไปเหมาะสมคู่ควรอะไร ขอบคุณที่พยายามวาดฝันด้วยกันมานานแต่มันยิ่งดูยิ่งห่างไกล เหมือนว่าคนบนนั้น ที่เธอกับฉันให้ไม่มีวันเดินทางร่วมกันไป ฝืนตัวเอง มากแค่ไหน ถึงเว ลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอนั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน ไม่มีเหตุผลมากเกินกว่ารักต้องปล่อยเธอไป ชอบไปชอบปรบมือครับผม ขอบคุณมากครับ จะเป็นกลางคืนเดียวดายเวทมนต์และเลือนลางให้ดาวยังคงงดงามเสมอไป เมื่อความรักไม่ใช่การผูกมัด ฉันต้องเข้าใจ ว่าฝืนตัวเอง มาเท่าไร ถึงเวลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน ไม่ว่าต้องฝืนหัวใจแค่ไหน คำว่ารักจากฉัน ไม่ได้มีเพื่อรั้งหรือฉุดเธอไว้ โอ้ คำว่ารักที่มี แค่ต้องการให้เธอเจอวันที่สดใส ปล่อยเธอ ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดี กว่าเพราะว่าเธอนั้น อยู่บน มีเหตุผลมากเกินกว่ารักต้องปล่อยเธอ ไป ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของผมนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ดาวน์โหลดไปฟังได้นะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะฮะเอาล่ะเพลงต่อไป เพลงนี้ ปรบมือตามจังหวะนะครับเริ่มเข้าสู่ความมันกันแล้วทุกคนนะฮะตื่นขึ้นมาให้หมดด้านหลังใครที่สะลึมสะลือง่วงนอนตอนนี้ ต้องลุกขึ้นมา ต้องสนุกด้วยกัน เพลงนี้ใครก็ตามที่มี รักเดียว มอบให้ทุกคนที่มีรักเดียวนะจ๊ะ วัยรุ่นช่วยร้องหน่อยนะ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้คนนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ยโอ้ยจริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง เจ็บเพียงแต่ครั้ง ถึงได้สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ บ้างสลับไอ จะ โอ้ยโอ้ยมาช่วยกัน คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลา เห็นใจ ขอบคุณมากครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคืนนี้นะฮะ โอกาสครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี สุขาภิบาลท่าฉลอม บอกให้รู้ไว้ช่วยกัน หัวใจ ไม่เคย ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ ทำไง ก็จริงจังแค่ไหนบ้าแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้ง ถึงเก้าสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ บางสลาย หัวใจ โอ้ ดังๆเลยทุกคน คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ เอาส่งเสียงให้ตัวเองดังๆหน่อยแล้ว เด็กๆน่ารักมากนะครับผม มา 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 ถึงเวลาที่คนรอคอยแล้วนะฮะตอนนี้เป็นช่วงของการที่ สายแดนทุกคนรอคอยอยู่ เฮ้ เฮ้ ใครอยากลุกขึ้นมาเต้นใครอยากลุกขึ้นมาเต้นกับพี่กัน อ่ะ มองไปก็มีแต่ฝนโรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้ ว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ไม่อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ แต่เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันต้องกลับไปโดยไม่มีเธอข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉันตอนนี้ว่าไง รักเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ แต่ใจของฉันบอกช่วยกันร้องแล้วอยากอยู่กับเธอต่อแต่ ดังๆป่ะอยู่ต่อเลยได้ อย่าปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอน แค่คำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้
อยู่ใกล้ๆเธอโซ่ ตรงกลางนี่เงียบเหงามากเลยขอเสียงตรงกลางหน่อยได้เปล่าจ๊ะ ขอบคุณมาก โบกไม้โบกมือพร้อมๆกันได้อ่าอ่า มีความสุขวันนี้นะจ๊ะ นานๆเจอกันทีเต็มที่หน่อยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย ไปอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉัน เธอก็รู้ฉัน เฮ้ยอยากได้ยินคำว่า ยิ้มหวานคืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอโอ้ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่เธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับเธอ เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มนะฮะ เมื่อกี้นี่ผมรู้สึกว่าผมเสียใจมากเลยนะครับผม ผมแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับผมอ่ะ enjoy เข้าใจป่ะแปลว่าอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมพูดไปงั้นแหละฮะ มีส่วนร่วมอ่ะมีส่วนร่วมมาเต้นไปด้วยกันน่ะร้องไปด้วยกันน่ะรู้ว่าหลายคนก็อายุเยอะแล้วไม่ทันเพลงอ่ะ แต่ไม่ทันร้องไม่ได้ไม่เป็นไรไงแบบโยกตามได้เปล่าได้เปล่าครับ เพลงต่อไปสัญญาแล้วว่าต้องเต้นตามนะ นะครับเมื่อกี้นี่แค่น้ำจิ้มนะครับลองดูก่อนแต่ว่าต่อไปเนี่ยถ้าไม่เต้นมีโกรธนะครับมีโกรธนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว music มา ท่าฉลอมทุกคนมาหาชัยมาไปหมดเลยมาเฮ้ย งานนี้เบามากเลย จากคนที่เคยเชยชา คืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ เจ็บมานานจะเคยรักใคร
เจ็บมากจากไปฉันเคยรู้อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไปด้านหลังหลับยังโว้โว้เฮ้ย เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเธอเธอดู กะลองคบแก้เซ็งใจเจ้ากรรมก็รับแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ช่วยเชื่อได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มายแต่ don't you so ฉันจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาไม่อาย วัยรุ่นส่งเสียงดังๆเลย ด้านหลังด้วยนะครับผมขอบคุณมากที่ สนุกด้วยกันในวันนี้แค่ เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมาใจที่เต้นรัวทุกสิ่งซ้อนๆก็จะสวยแม้ไม่ก็มัว ว้าว ร้องกันป่ะก็เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เธอเธอดูน่ารักมาก กะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รับแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ช่วยเชื่อได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาไม่อาย Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มเห็นชัดแรกๆก็ดูงั้นๆพอดูอีกวันน่ารู้ใช่ไหมแล้วซีนางเอกเขาหลับบอลผู้กำกับหมดพบสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากกันไปทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมนิดก็จะไปอยู่วัดผิดหวังกันกับพระรองโซลองแล้วลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำกู love you too much loving you too so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว yeah ช่วยเชื่อได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันเปลิว เต้นด้วยกันรักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาไม่อาย แรงอย่าตกแรงอย่าตก Yeah ว้าวไอ้เหตุทลายก็แค่มีน้ำตาให้ถึงตาย อยากสนุกกันต่อหรือเปล่าทุกคน Oh baby เอามองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนที่เจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆเขาว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆรักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป Oh love is me Oh love is you Oh baby มองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆเธอช่วยหน่อยได้ไหมอยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจกูร้องเป็นเพลงว่า Oh baby เอามองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ ทำท่าตามพร้อมกันได้นะจ๊ะไม่ยาก L O V มา Oh baby มองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆอีกรอบหนึ่งป่ะ Oh baby.